เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายนครเจือจันทร์ ตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ขอนำเสนอผลงาน หลักฐานประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ประเภทบุคลากรทางการศึกษาอื่น ตามมาตรา สามสิบแปด ควงเล็บ สอง ยอดเยี่ยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ด้านการบริหารจัดการเพื่อประกอบการพิจารณาต่อคณะกรรมการดังต่อไปนี้
ผลงานวิชาการ เรื่อง การส่งเสริมและพัฒนาความรู้เกี่ยวกับวินัย คุณธรรม จริยธรรม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยระบบออนไลน์ โดยใช้รูปแบบ พี แอล ซี สอง ที ด้วยปัญหาการร้องเรียนจากการกระทำผิดวินัย ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานของข้าราชการครูในสังกัดยังปรากฏมีให้เห็น จนนำไปสู่การดำเนินการสอบสวนทางวินัย ซึ่งผลกระทบต่อทางด้านร่างกายและจิตใจ ต่อข้าราชการครูที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวน เพื่อนร่วมงานและครอบครัว สาเหตุหลักเกิดจากการที่ข้าราชการครูไม่รู้ถึงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ตลอดจนการหย่อนยานในเรื่องจรรยาบรรณในวิชาชีพ และในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้เกิดอุปสรรคต่อการอบรมและพัฒนาข้าราชการครูในสังกัด ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่จะศึกษากระบวนการพัฒนาวินัยข้าราชการครูด้วยระบบออนไลน์ และนำผลการศึกษาไปเป็นแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาให้ข้าราชการครูมีความรู้ สามารถปฏิบัติงานตามระเบียบกฎหมาย การออกแบบกระบวนการบริหารจัดการ หนึ่ง การเตรียมการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ประชุมชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจ และวางแผนการพัฒนาวินัยข้าราชการครูด้วยระบบออนไลน์ สอง กำหนดรูปแบบการพัฒนาข้าราชการครู และวางแผนดำเนินงานด้วยระบบออนไลน์ โดยใช้ พี แอล ซี สอง ที ประกอบด้วย หนึ่ง การวางแผนพัฒนาวินัยข้าราชการครูด้วยระบบออนไลน์ โดยใช้กระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สอง การสร้างความรู้เกี่ยวกับวินัย คุณธรรม จริยธรรม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม พัฒนาส่งเสริมให้ข้าราชการครูมีความรู้ด้านวินัย สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ กฎหมาย ไม่ก่อปัญหาในการปฏิบัติราชการ เสริมสร้างธรรมาภิบาล สร้างขวัญและกำลังใจ ส่งผลให้การปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมาย มีประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม การเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ สี่ การทำงานเป็นทีม ทั้งทีมวิทยากรและคณะกรรมการดำเนินงาน และ ห้า การอบรมพัฒนาข้าราชการครูโดยใช้เทคโนโลยีผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet Zoom Meeting Microsoft Teams Casio Webex ในการบริหารจัดการ จุดเด่นหรือลักษณะพิเศษของการดำเนินกิจกรรมโดยใช้รูปแบบ พี แอล ซี สอง ที เป็นกิจกรรมที่สถานศึกษาหรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในระบบที่ใกล้เคียงมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูในการพัฒนาความรู้เกี่ยวกับวินัยคุณธรรมจริยธรรมอย่างยั่งยืน ประโยชน์ที่ได้รับนักเรียนครูและผู้บริหารของโรงเรียนบ้านศาลาซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดได้รับรางวัลชนะเลิศบริษัทสร้างการดีในโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโรงเรียนสุจริตจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การใช้ทรัพยากร การดำเนินการพัฒนาวินัยข้าราชการครูด้วยระบบออนไลน์เป็นการประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีความเหมาะสมคุ้มค่าสอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของสถานศึกษาไม่มีการใช้งบประมาณในการอบรมพัฒนาเพราะเป็นการอบรมผ่านระบบออนไลน์โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารการศึกษาศึกษานิเทศผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูเพื่อออกแบบกิจกรรมการอบรมพัฒนาได้เหมาะสมประหยัดสอดคล้องและเกิดประโยชน์สูงสุด ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการดำเนินการตามกระบวนการพัฒนาวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสพป.สุรินทร์เขตสามด้วยระบบออนไลน์ข้าพเจ้าได้ดำเนินการศึกษาค้นคว้าหาความรู้อันจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ในกระบวนการพัฒนาวินัยข้าราชการครูผ่านกระบวนการ พี แอล ซี สอง ที
ทั้งเนื้อหาที่น่าสนใจ ทันสมัยกับเหตุการณ์ปัจจุบัน และนำเทคนิคหรือรูปแบบในการนำเสนอเนื้อหาให้น่าสนใจ อันจะทำให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความสนใจ สนุกในการอบรม และมีความสุขกับการได้พัฒนาความรู้เกี่ยวกับวินัยข้าราชการครู โดยดูจากจำนวนผู้เข้ารับการอบรมในแต่ละหลักสูตร มีจำนวนถึงหมื่นกว่าคน ทั้งในจังหวัดสุรินทร์และจากจังหวัดอื่นๆ